Omakase Sushi คนละหมื่นกว่าบาทที่เสิร์ฟมาแบบเวอร์วังอลังการสุดๆ วัตถุดิบของดีพรีเมียมจัดเต็ม ไปกินกัน 2 คนใส่คาเวียร์มาให้เกือบหมดกระปุก เราจองมาเป็นฮิคาริคอร์สคนละ 8800 บวกบวกๆเสิร์ฟทั้งหมด 18 คอร์สสไตล์ Omakase Sushi แบบคัปโป มีทั้ง appetizer ซาชิมิซูชิ ของต้มของย่างและขนมหวาน เปิดด้วยสาหร่ายโมซุคุรสเปรี้ยวสดชื่น มิรุไกหรือหอยงวงช้างเสิร์ฟมาแบบซาชิมิรสสัมผัสกรุบๆ ปลาเมฮิคาริทอดมากรอบอร่อย ต่อด้วยซึบุไกหรือหอยสังของโปรด กินคู่กับวาซาบิผสมยูสุโคโชแล้วอร่อยเข้ากันดี อังกิโมตับของปลาอังโกะเข้มข้นหอมมันแบบฟัวกราแต่รสชาติ clean กว่าโปะออสเซตราคาเวียร์มาให้แบบสาแก่ใจ ร้านนี้เขาเป็นสไตล์โมเดิร์นรสชาติเข้มข้นถูกปากคนไทย นิกิริคำแรกเป็นชิมะอาจิรสเข้มอร่อย กินสลับตัดรสกับขิงดองแล้วก็ผักดองอีก 2 อย่าง คำต่อมาเป็นคามาสึ burn ไฟหอมๆ เขาใส่วาซาบิเจลมาด้วยกินแล้วแตกโป๊ะในปาก วิธีกิน Omakase Sushi ที่ถูกต้องจะใช้มือหยิบหรือใช้ตะเกียบคีบก็ได้ แล้วให้พลิกเอาด้านปลาลงลิ้นก่อนแบบนี้ ข้าวหน้าเคกานิซอสมันปู ด้านล่างเป็นข้าวคลุกมันปูโปะเนื้อปูมันแน่นๆ เนื้อปูหวานๆเข้ากับซอสและคาเวียร์ดีมาก คินเมไดเนื้อมันๆย่างส่วนหนังเพิ่มความหอม ใส่ finger lime เปรี้ยวๆมาด้วยช่วยตัดรส กุ้งชิโรเอบิตัวเล็กๆเนื้อสดหวาน อย่างที่บอกไปว่าเขาใส่คาเวียร์มาให้แบบไม่หวงจริงๆ ถ้าชอบกินคาเวียร์รับรองว่าถูกใจ เอโซอาวาบิจากจังหวัดมิเอะต้มปรุงรสมาเนียนนุ่มเข้าเนื้อ กินคู่ซอสตับเป๋าฮื้อกับอูนิและคาเวียร์ 18 คอร์สนี้ไม่ได้มากันเล่นๆนะรับประกันความอิ่ม คำนี้คือพรีเมียมแบบคูณ 3 เป๋าฮื้อเนื้อหนึบเด้งกินคู่กับข้าวคลุกซอสตับนี่อย่างเด็ด หอยเชลล์ตัวโตๆย่างขูดไข่ปลาคาราซิมิลงไปเพิ่มความเค็มความมัน คำนี้ไม่มีข้าวห่อกินคู่กับสาหร่ายกรอบๆ พักลิ้นกันแป๊บหนึ่งด้วยสตรอเบอรี่แช่เย็นเจี๊ยบชื่นใจ แล้วไปต่อกันที่อาคามิซึเกะทูน่าส่วนเนื้อแดงแช่ซอสรสเข้มๆ Presentation ทุกคอร์สเขายิ่งใหญ่ระดับรัชดาลัยเธียเตอร์ บอกเลยว่าอลังการทุกช็อต เคลียร์เมมไว้เตรียมมาถ่ายคอนเทนต์ได้เลย เพิ่มความมันขึ้นมาอีกหนึ่งระดับกับชูโทโร่มากิ โรยเกลืออาวายุกิเสริมความฟรุ้งฟริ้ง เขาใส่อูนิกับคาเวียร์มาให้พูนๆกินแทนข้าว กินรวมกันคือหอมมันฉ่ำว้าวมาก คำนี้เป็นทูน่าส่วนคามาโทโร่ที่มีมันแทรกอยู่ทุกอณูย่างดึงความหอมจากไขมันออกมาด้วยถ่านไม้บินโจตัน แค่ดูก็รู้แล้วว่าอร่อย เป็นความฟินแบบละลายในปากอย่างแท้จริง บาฟุนอูนิจากฮอกไกโด โปะมาให้จุกๆแบบแถวตอนเรียงหนึ่ง ใส่ข้าวมาให้พอเป็นพิธี คำนี้คืออูนิแบบตะโกน เชฟเขาบอกให้สวบกินเข้าไปทั้งคำแบบนี้เลย ในคอร์สมีเมนูเนื้อวัวด้วย เป็นเนื้อวากิวที่เลี้ยงด้วยถั่วดำจากจังหวัดโอคายาม่า จัดวางเสิร์ฟมาให้แบบเซเลบเดินพรมแดง โรยเกลืออาวายุกิตามด้วยฉีดทองปิดท้าย รวมมิตรสี่จตุรเทพ เนื้อวากิวอูนิคาเวียร์ black truffle รสชาติเข้มข้นหอมมันขั้นสุด ปิดท้ายด้วยทาราบะชาบูชาบู ราชาแห่งเนื้อปูที่เนื้อแน่นรสหวานเป็นเอกลักษณ์ ลวกในน้ำซุปใสรสชาติกลมกล่อม เป็นของดีปิดท้ายมื้อที่กินแล้วคล่องคอดีมาก ปูชิ้นใหญ่ให้มาเต็มชามเนื้อสดหวานเด้ง กินคู่กับน้ำซุปชาบูชาบูสีทองรสชาติกลมกล่อมคือเข้ากันดีเหลือเกิน จบด้วยขนมหวาน 3 อย่างเป็นอันเสร็จพิธี ที่ทำอยู่นี้เป็นยูสุซอเบรสชาติเปรี้ยวหวานสดชื่นกินปิดท้ายล้างปากได้ดี ใครอยากลอง Omakase ดีๆวัตถุดิบเลิศๆแบบนี้ ตามมาจัดกันได้ที่ร้านฮันเก็ตสึ Omakase อยู่ด้านในสุดของโครงการ Vibes เอกมัย